แตมอยู่ห้องคนเดียวเครื่องไลน์หนูไลฟ์อยู่ ต้องให้พี่ไผ่ชวน
แตมก็ไลฟ์
แตมไลฟ์อยู่เหรอ
ใช่แตมไลฟ์อยู่
ทุกคนไปบอกแตมมาดิ
แตมไลฟ์ตั้งแต่พี่อยู่ข้างล่าง แล้วก็เลยบอกว่าแตมไลฟ์แบบเป็นคนดีเถอะลูก อะไร
มือไม่ยาก
อ๋อ
หรือ เท้าหมิ่นนะ เอาอีกข้าง เอาอีกข้างไหม
รู้แล้วที่ผ่านมากินใคร
ไอ้เหี้ย ไม่ต้องนั่งแบบคนปกติ
คิดตั้งนาน
เขานั่งกันยังไงเนาะ
คิดตั้งนานว่าเฮ้ยกินเท้าเราปะวะอ๋ออาจจะไม่ใช่ อ๋อกินผมอ๋อขอโทษ
กูก็ก้มดมของตัวเองแล้ว ดมแล้วดมอีกของตัวเองอ่ะ ทำไมนะ
แต่ถ้าหัน
ไม่เหม็น
นอนเล่น
ไม่เหม็น
แต่ถ้าตอนนี้หันมาข้างหลังไม่ใช่กินเท้านะ
กินแล้ว พี่
อะไรนะพี่พูดเลยนะ
เปล่าไม่มีอะไร
พี่เอพูดมาเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้ไผ่หลิวเป็นขี้บูลลี่ชอบเดินไปทำลายร่างกาย
จริงเหรอ
จริง
น้ำ
นะ ยืนอยู่โดนต่อยเราก็บอกโอ๊ยกูทำอะไรผิดวะ
ด้วยรักแหละ
นี่
ขำอะไร
ดูอะไร
ขำอะไรกัน
นี่มันคือการบูลลี่ของจริง
ทำไมคะทำไมคะ
จริงอะ
ขำอะไรกันก่อน
หัวเราะอะไรกันวะ
โอ้ยนี่อร่อยมาก ที่เหลือไป
ไม่เคยรู้สึกเลยอร่อย
นู่น
เอาไปมาก่อน
อ๋อเออ
เอาอะไร
ไม่ใช่อันนั้นของอันเก่า
น้ำองุ่น เออ
พี่เอ็มอะไรอ่ะให้เอาอะไรปะเอาอะไรอะไร
พี่ไปไว้ไหนอ่ะ
เออ
ตู้เย็นไง
ไม่ใช่ และมีวาฟเฟิลของใครก็ไม่รู้ตรงนี้
ขโมยของเอวมา คือไม่หมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หูบแล้วเขาหูบ
เลย
เออหูบอ่ะ
สู้แล้วเขาลงจ้องอ่ะ